ดวงวาสนาของคุณในเจวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะให้คุณตั้งจิตเลือกไพ่หนึ่งใบนะคะใบแรกหนึ่งสานะคะตั้งจิตที่ฐานดีๆนะมาดูกันว่าดวงวาสนาของคุณในเจ็วันนี้หลังจากที่คุณเจอไพ่ชุดนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างคําทํานายเป็นของคุณนะคะเลือกได้แล้วใช่ไหมคะบีจะขอทานายเลยนะคะใบที่1คนที่เลือกใบนี้นะคะช่วงนี้คุณใช้ชีวิตง่ายมากรู้จักพอเพียง ินง่ายอยู่ง่ายสบายๆศึกษาเรื่องของบุญกุศลศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณศึกษาเรื่องธรรมะมากขึ้นเหมือนคุณจะเป็นคนที่เข้าใจสัจธรรมเข้าใจโลคเข้าใจความจริงมากขึ้นและตอนนี้หรือช่วงนี้นะคะในเจ็ดวันนี้คุณก็จะโฟกัสเกี่ยวกับบ้านที่หัวใจครอบครัวคนรักคือพูดง่ายๆเลยคุณเข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรมช่วงนี้ชีวิตของคุณก็ใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆ มองความเป็นจริงอยู่กับความเป็นจริงไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองพยายามคิดทําในสิ่งที่ดีมากขึ้นเพื่อผลรับในอนาคตของคุณคุณเป็นคนที่เริ่มเข้าใจชีวิตเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วปล่อยวางอะไรได้หลายอย่างแล้วนะคะช่วงเจ็ดวันนี้ชีวิตของคุณราบรื่นไหลลื่นค่ะช่วงเจ็ดวันนี้คุณมีโอกาสได้สร้างบุญกุศลหรือได้ทําความดีทําบุญทําทานเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าในใจของคุณอาจจะมีเป้าหมายในการทําบุญหรือเป้าหมายในการปฏิบัติ ทางเส้นทางบุญหรือเส้นทางธรรมเยอะมากๆเลยค่ะก็ขอให้คุณโชคดีในสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังนะคะใบที่สองค่ะไพ่กรรมเทพสื่อรักค่ะช่วงนี้นะคะคุณอาจจะโฟกัสไปนในเรื่องของความรักมากหรือว่าทําอะไรก็จะเน้นในเรื่องของความสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรักสื่อสิ่งที่คุณถูกอกถูกใจคุณเป็นคนที่มีความรักต่อผู้อื่นมากกว่าตัวเองเสมอนะคะก็หมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวมาก รักคนรักมากๆหรือรักแฟนมากมนะคะและไพ่ใบนี้นะคะช่วง7วันนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้พบเจอคนรักหรือได้ทํากิจกรรมดีๆร่วมกับคนรักค่ะถ้ายังไงแล้วถ้ามีอะไรที่คุณเคืองใจกันก็ให้อภัยกันนะคะปล่อยวางและยิ่งรักกันยิ่งรวยค่ะ7วันนี้คุณจะได้รับสิ่งดีๆจากคนที่คุณรักหรือคุณเองอาจจะเป็นคนมอบสิ่งดีๆ ได้ทำอะไรดีๆร่วมกันกับคนที่คุณรักนะคะช่วงเจ็ดวันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเจ็ดวันแห่งความสุขของคุณเลยทีเดียวค่ะไพ่พลังสีดาค่ะใบที่สามไพ่บงบอกว่าคนที่เลือกไปที่3จะเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะคิดมากหรือจะมีเรื่องราวบางอย่างให้คุณตัดสินใจใน7วันนี้ก็ขอให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะคะ และอะไรที่ผ่านไปแล้วก็อย่าไปคิดถึงมันมากนะคะให้อยู่กับปัจจุบันและมีความสุขกับปัจจุบัน7วันนี้นะคะชีวิตของคุณดีค่ะถือว่าเป็นคนที่มีคนให้ความช่วยเหลือประถมคำชูนะคะแต่คุณเองต้องวางความคิดวางอารมณ์ที่หงุดหงิดหรือวางความรู้สึกที่แย่ๆออกจากตัวเองนะคะเพราะคุณเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะแล้วเป็นคนที่เหมือนเป็นคนที่ชอบเก็บอะไรมาคิดหลายสิ่งหลายอย่างจนกดดันตัวเองมากเกินไปคุณคะ คุณเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปนะคะใน7วันนี้ไม่ว่าคุณคิดหวังทําอะไรคุณก็มักจะมีคนคอยซับพอร์ตคอยสนับสนุนความคิดคุณแล้วก็สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังก็ราบลื่นไหลลื่นค่ะเพียงขอให้คุณกลับมามีความสุขแล้วก็อยู่กับปัจจุบนันยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วก็หาวิธีแก้ไขไปนะคะใน7วันนี้คุณคิดถึงอะไรคิดถึงคนรักคนรักก็จะนําสิ่งดีๆมาให้เรื่องดีๆมาให้ค่ะ แต่คุณบางคนนะคะมีความรักก็อาจ,จะรู้สึกเบื่ออยากอยู่คนเดียวอะไรเป็นแบบนี้ไปอีกนะคะก็ขอให้คุณนะคะโชคดีในทุกด้านนะคะก็คําทำนายก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะไม่ว่าคุณจะเลือกไพ่ใบไหนนะคะบีบอกเลยว,ว่าชุกใบ,บนะคะก็ตรงกับพลังงานของคุณก็ขอให้คุณนะคะมีความสุขทั้ง7วันนี้ในทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณมากค่ะด้วยรักและจริงใจบีภูมิเมตตาพยากรฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ให้บีด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ